ก่อนอื่นต้องขอแสดงความผิดหวังมากๆที่วันนี้ดิฉันนะคะเตรียมข้อมูลมาเยอะมากๆที่จะได้มานะคะอภิปรายในสภาแห่งนี้แล้วก็ตั้งกระทู้ถามจริงๆตั้งใจตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนมาค่ะตลอด 7-8 วันที่ฉันเองก็นอนไม่ค่อยจะหลับมานั่งดูตามข่าวทุกวันว่าเมื่อไหร่นะคะจะมีความกระจ่างสักทีนึงว่าสรุปแล้วไอ้คอร์สอาสาสมัครตำรวจจีนนะคะมันทำได้ขนาดไหนใครเป็นผู้รับผิดชอบแต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้ถึงแม้ท่านเองจะไม่ได้มาตอบในวันนี้ค่ะซึ่งต่อให้เลื่อนไปสัปดาห์หน้าฉันว่าคงไม่ทันแล้วนะคะวันนี้ฉันเตรียมเอกสารมา1ปึกที่เป็นพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องในกรณีนี้นะคะแทบจะเสิร์ฟให้กับท่านนายกแล้วหรือว่าตำรวจด้วยก็ตามนะคะเพราะว่าครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ทางรัฐบาลหรือว่าทางตำรวจจะได้มีผลงานสักทีนะคะว่าจะสามารถนะคะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจีนเทาๆดำๆขาวๆเนี่ยได้หรือไม่อย่างไรค่ะ